สวยเก่งอินเทรนด์ก็ต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ สาวจอยโสภิตสุดาที่ตอนนี้มีงานพิธีกรและงาน costume อยู่เบื้องหลัง แต่ไม่ว่าจะงานไหนๆสาวจอยก็ต้องขอสวยเด้งตลอดเวลาค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ งานอย่างจอยนะคะจะต้องพบปะผู้คนมากมาย ยังไงเนี่ยก็ต้องขอสวยไว้ก่อนนะคะ อย่างเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยจอยก็ต้องอัปเดตตลอดเวลาค่ะ ซึ่งจอยก็จะชอบไปเดินตามแหล่งแฟชั่นต่างๆ บางทีก็เดินทั้งวันเลยนะคะ อย่างช่วงเนี้ยแดดแรงมากๆ ก่อนออกจากบ้านจอยให้ความสำคัญกับผิวหน้าเป็นพิเศษ ยิ่งงานพิธีกรรายการ จอยจะต้องออก outdoor อยู่บ่อยๆ ทำให้จอยต้องเจอแสงแดดอยู่ตลอดค่ะ จอยจะเน้นเรื่องการปกป้องผิวหน้าทุกครั้ง โดยจะเลือกใช้โลชั่นน้ำนมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ ซึ่งสามารถดูดซับความมันบนใบหน้า และช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานด้วยค่ะ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเจ๊ก็พร้อมเสมอทุกสถานการณ์ค่ะ
โลชั่นน้ำนมกันแดดมีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อบางเบาใหม่ Biore UV ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น